กันไปที่ฟาร์มหอยที่จังหวัดชลบุรีกันหน่อยครับที่นั่นเนี่ยเขาบอกว่าเขาพบมุกนะครับมันแปลกครับเพราะว่ามันไปอยู่ในหอยนางรมเขาบอกว่ามีสี่สีทางเจ้าของฟาร์มเองเนี่ยเขาก็เชื่อว่ามาให้โชคนะครับเอาไปดูกันหน่อยนะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยลงพื้นที่ไปที่โรงหอยรุ่งเรืองร่ำรวยฟาร์มนะครับแหมชื่อฟาร์มก็
อืม อืม
<laughs> ดูให้โชคแล้วนะ
เนาะ
รุ่งเรืองร่ำรวยฟาร์มนะครับที่ตำบลอ่างศิลาอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับหลังจากที่ทราบข่าวว่ามีคนพบมุกในหอยนางรมโดยเขาบอกว่าเป็นมุกสีสวยงามคือมุกเม็ดเดียวเนี่ยมีสี่สีด้วยกันอ่า
ครับ เม็ดเดียว สี่ สีเลยเหรอครับ
อ่ามันน่าจะสวยงามนะครับทางด้านของนางสาวน้ำฝนลานนิราชอายุ สี่สิบห้า ปีเจ้าของฟาร์มนะครับก็เปิดเผยว่าที่ฟาร์มเนี่ยรับหอยนางรมมาจากทุกจังหวัดมีหลายจังหวัดไม่ว่าจะเพชรบุรีจันทบุรีระยองตราดชลบุรีเขารับมาเพื่อจะแกะเนื้อแล้วก็เอามาส่งขายให้กับลูกค้านะครับแต่ว่าตอนที่แกะเนี่ยมันจะต้องมีการนำมาตรวจนำมาล้าง
ครับ อืม
ทำความสะอาดหอยก่อนที่จะส่งให้กับลูกค้าโดยลูกน้องเนี่ยจะต้องหยิบหอยขึ้นมาทีละตัวเพื่อตรวจหาสิ่งแปลกปลอมก่อนที่จะนำส่งไปให้ลูกค้านะครับ
อา
แต่สำหรับหอยนางรมตัวที่พบมุกสี่สีเนี่ยเขาบอกว่ามาจากจังหวัดเพชรบุรีลูกน้องที่เป็นผู้แกะหอยนางรมเนี่ยเป็นคนพบนะครับ
ครับ
โดยปกติแล้วมุกที่พบเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในหอยนางรมส่วนมากก็จะเป็นสีขาวอันนี้เนี่ยดูลูกใกล้ๆนะเออ
ไหนๆนี่หรือเปล่า? อ๋อ
มันเรียงเป็นชั้นๆนะฮะ
เออ เป็นชั้น ๆ จริง ๆด้วยนะครับ
อ่ามีสีขาวสีออกเหลืองๆน้ำตาลแล้วเหมือนจะมีสีฟ้าๆม่วงๆด้วยไหมพี่อ๊อฟ
อื ม
คือเขาบอกว่ามีทั้งสีขาวสีเหลืองสีมุกแล้วก็มีสีเหลือบน้ำทะเลด้วย
ครับ
ซึ่งตนเองเนี่ยก็อยากรู้ว่าธรรมชาติเนี่ยสร้างได้ยังไงที่ทำให้มันมีหลายสีในเม็ดเดียวกันแบบนี้
อืม
รวมทั้งเขาจะเอาไปทำหัวแหวนเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองแล้วก็ฟาร์มด้วยนะครับอันนี้ต้องให้รางวัลลูกน้องนะเนี่ย
โอ้โฮ เนาะ
<laughs> มุกมาให้โชคแบบนี้อ่ะบอกเหมือนบ่อกเหมือนตั้งใจเลือกวันมาออกข่าวเหมือนกันนะ
ใช อุ๊ยแล้ว เออ ใกล้วันแล้วด้วยนะ
<laughs> ครับ
นะ สี่ สีนี่อะไรดีนะ <chuckles> แต่สวยงามดี
เออเอาเป็นว่า เอาเน้นความสวยงามก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะหายากอยู่เหมือนกันนะที่มันตัดมาเป็นเส้นๆเส้นๆแบบนี้นะครับ
ครับ เนาะ ธรรมธรรมชาติรังสรรค์ แล้วหอยนางรมเราไม่เคยเห็นที่จะมีมุกมา ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นนะครับ
เออไม่ค่อยเห็นนะครับ